สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ตีนนท์สี่สิบห้านะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะลูกค้าผมถ่าย take เดียวจบนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญรถผมได้มาสภาพแบบไหนผมแค่ล้างสีและดูดฝุ่นฮะเอามารีวิวแบบสดๆชัดๆทุกๆมุมให้ลูกค้าได้รับชมกันนะฮะตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะลูกค้าเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นกับรถคันนี้นะฮะกับ Ford Focus นะครับลูกค้าคันนี้เป็น Ford Focus เป็นตัว Hatchback ห้า ประตูนะฮะเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะเป็น Auto Airbag เอ บี เอส นะฮะลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นมีจอ ดี วี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะผมเปิดราคาต้นคลิปเลยนะฮะผมเปิดเลยนะเพราะว่าผมตั้งใจจะโปรโมชั่นจริงๆนะฮะรถคันนี้ขับดีนะฮะนุ่มมากนะฮะเพราะว่าช่วงล่างเป็นช่วงล่างของรถยุโรปนะฮะเป็นตัวห้าประตูนะลูกค้าผมขายเท่านี้พอนะ ไม่แสนนะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทปีสิบเอ็ดลูกค้าผมบอกว่าราคาสะดุ้งแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าหารถที่คันมากไม่เล็กมากเป็นตัวแฮชแบ็กไปใช้นะครับคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะเป็นตัวหน้า Mild Change แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นรถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะถ้าเป็นปีเก่า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า หน้ามันจะเป็นมุมเหลี่ยมนะฮะอันนี้เป็น Mild Change แล้วแล้วรถคันนี้นะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแก้มหน้าแก้มข้างแก้มท้ายนะครับไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าแล้วที่สำคัญนะครับผม ไม่ลดราคาแล้วนะฮะถ้าลูกค้าต่อผมมาผมขอผ่านก่อนนะฮะผมไม่ลดราคาผมขอราคานี้เลยนะครับเพราะว่าผมตั้งไว้ถูกนะฮะลูกค้าเดี๋ยวนี้มาชมงานบอดี้กันนะฮะพวกคิ้วยางต่างๆนะฮะพวกคิ้วยางชั้นหนึ่งชั้นสองยังสวยยังดูดีนะลูกค้ายังไม่มีหลุดไม่มีร่อนหายไปไหนนะครับสีสวยทั้งคันนะสีตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะฮะคิ้วยางต่างๆคิ้วหลังคายังดูดีหมดนะฮะยางกระจกนะฮะกระจกเดิมนะลูกค้าหลังคายังบางเฉียบเลยนะฮะหลังคายังบางเฉียบเลยนะ กริบเลยนะนะฮะมีตำหนิบ้างนะครับมีตำหนิบ้างนะฮะพวกแผงจิ้งหรีดพลาสติกยังไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะแต่จะมีเปิดมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะลูกค้านะฮะ เล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ คิ้วประตูนะฮะองศามุมเข้ามุมหมดเป๊ะเลยนะฮะสีนี่หล่อมากข้อตรงไหนนี่บางหมดเลยนะฮะ นะฮะ กริบเลยนะฮะแม็กยางยังสภาพสวยนะลูกค้าแม็กยางถือว่าสภาพสวยเลยนะฮะเสากลางประตูนะฮะชายบนยันล่างนะฮะชิดมุมหมดนะครับก็จะมีกันศาสตร์อันนี้หายไปชิ้นหนึ่งนะครับผมไม่ได้ซื้อให้นะครับผมขายตามสภาพนี้เลยนะลูกค้า นะเพราะว่าขายถูกมากนะครับที่อื่นมีกันแสนกลางๆแน่นอนครับเพราะว่าเป็นปีสิบเอ็ดด้วยนะครับขอแค่นี้พอนะครับนะฮะประตูหลังองศาชายบนยันล่างเข้ามุมหมดเป๊ะหมดนะครับตรงนี้มีรอยนิดนึงนะลูกค้า นะฮะถ้ากล้องไม่ซูมนี่คือมองไม่เห็นนะผมไม่ได้ทำให้นะฮะอันนี้ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ เจ้าของอาจจะไปเปิดโดนเสาบ้านโดนอะไรนะฮะ นะฮะยางยังสภาพดีนะยางดอกยังหนานะยางยังนุ่มนะฮะ นะฮะยางดอกยังนุ่มนะครับลูกค้านะฮะยางเนื้อยางยังดีนะยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ แม็กสวยทุกล้อนะขับดีมากนะฮะ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ นะฮะ กิ๊บล็อกกันชนท้ายนะฮะเข้ามุมทุกจุดนะฮะสีนี่เคาะตรงไหนบางหมดนะฮะโลโก้นะครับ สองจุดศูนย์ โลโก้ Ford นะครับโลโก้โฟกัสยังอยู่ครบนะลูกค้า นะฮะกันชนหลังถือว่าไร้ตำหนินะมีเซ็นเซอร์หลังให้สามจุดนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้สามจุดนะครับลูกค้า สภาพยังเป๊ะเลยนะฮะ นะฮะยังกริบเลยนะก็จะมีตำหนิเรื่องของงานฟิล์มบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับฟิล์มด้านในนะ นอกนั้นยังหล่อนะฮะสปอยเลอร์หลังนะฮะ ไฟไม่มีด่างนะลูกค้าไฟท้ายสียังสดนะครับไฟไม่มีด่างไม่มีลอกนะฮะหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับ หล่อมากอะลูกค้าจริงๆรถจริงอะสวยนะครับจริงๆอะบางคนซื้อจากผมไปเนี่ยเก้าหมื่น เก้าหมื่นกว่าบาทเนี่ยเก้าหมื่นห้าเอาไปขายต่อสักแสนสองแสนสามยังมีกำไรนะ ถ้าลูกค้าซื้อไปใช้เองก็ยังไงก็คุ้มนะครับ คันนี้ขออนุญาตปล่อยถูกๆเลยนะฮะที่ปล่อยถูกไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับรถขับดีปกติหมดนะครับคือไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะฮะ เอาไปก็เอาไปขายได้เลยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ นะฮะคิ้วกันสาดสองด้านด้านนี้ก็หลุดหายไปนะคิ้วยางประตูสวยทุกด้านนะครับลูกค้า ยังดูดีหมดนะครับนะฮะเป๊ะเลยนะประตูหลังนะฮะ กิบล็อกเข้ามุมทุกจุดนะครับ สีนี้เคาะตรงไหนบ้างเฉียบเลยนะฮะ แล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลนะฮะว่าเราจะอยู่ไกลนะครับผมอยู่ติวานนท์สี่ห้านนทบุรีนะครับผมมีบริการส่งฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับลูกค้าถึงราคานี้ก็จะมีส่งฟรีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะท่วมยอดนะครับแต่ ขอราคาเงินสดก่อนนะครับ นะฮะ นะครับเป๊ะเลยนะประตูประตูต่างๆนะฮะเข้ามุมหมดนะครับตัวนี้มีรอยนิดนึงนะฮะแก้มหน้าซ้าย มีรอยนิดนึงผมไม่ได้เก็บให้นะผมปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ชุดไฟหน้านะครับแก้มกระโปรงฝากระโปรงหน้าเข้ามุมหมดนะฮะซุ้มล้ออยู่ครบทุกด้านนะครับ สภาพยังดูดีเลยนะฮะ นะครับถ้าเป็นตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกโรงงานให้นะครับข้างหน้าจะเป็น My V Change แล้วนะครับไฟก็จะเป็นแนวมุมยาวนะครับ โลโก้ฟอร์ดชุดกระจังหน้านะครับฝากระโปรงหน้าสียังสวยกริบเลยนะฮะถือว่าไร้ตำหนิเลยนะฮะ ถือว่าไร้ตำหนินะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะ เดี๋ยวพาไปชมภายในครับ ภายในคือได้เป็นเบาะหนังด้วยเหมือนที่ผมแจ้งนะเป็นตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้มี แอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะครับขออนุญาตเปิดกระจกนะฮะเพราะว่าแสงเริ่มน้อยนะลูกค้า นะครับ ไมล์อยู่ประมาณ สองแสน นะไมล์ สองแสน นะครับพวงมาลัยมีรองร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะคันนี้มีจอ ดี วี ดี ให้นะครับ นะฮะเป็นจอ Smart Link นะฮะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับช่องแอร์อยู่ครบทุกช่องนะครับลูกค้าตำหนิก็จะมีหัวเกียร์ลอกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แก้ให้เหมือนกันนะลูกค้าซื้อไปต้องไปเปลี่ยนเองนะครับเปลี่ยนไม่กี่บาทนะหัวเกียร์สั่ง Lazada เลยครับอันละ สามสี่ร้อย บาทนะฮะแต่ผมขายถูกนะครับ เพราะว่ารถที่เต็นท์ค่อนข้างเยอะนะฮะอยากให้ลูกค้าได้ใช้รถถูกเป็นเบาะหนังด้วยนะฮะเบาะปีกไม่มีแตกไม่มีฉีกนะฮะมีริ้วรอยการใช้งานทั่วไปบ้างนะครับแต่เบาะสวยมากนะ เบาะยังหล่อมากเลยนะครับนะฮะชุดพลาสติกเบาะต่างๆนะฮะชุดพรมพื้นคิ้วนะฮะโลโก้โฟกัสยังอยู่นะฮะพรมพื้นตีสะอาดเลยนะครับ นะฮะชุดแผงประตูต่างๆนะครับงานโครเมียมต่างๆมือเปิดประตูยังเงาหมดนะนะฮะยังดูดีหมดนะครับยังเป๊ะเลยนะครับ นะฮะ นะครับเป๊ะเลยนะประตูไม่เคยแกะนะน็อตเดิมหมดนะครับลูกค้านะครับ เบาะหลังใหม่มากนะฮะใช้คำว่าใหม่มากนะเบาะหลังนี่ร่องแทบจะไม่มีรอยคนนั่งคนใช้งานเลยนะลูกค้า นะฮะใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะฮะ แผงประตูด้านหลังนะครับฝั่งขวานะฮะชุดโครเมียมเปิดประตูยังใหม่ใหม่ทุกจุดเลยนะฮะ พวกยางกันฝุ่นกันเสียงยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะครับ ประตูท้ายแน่นมากอะลูกค้า แน่นมากนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงใช้ได้คันนี้มีกล้องถอยหลังให้นะครับนะฮะ ใหม่ลูกค้าผมให้ดูเลยนะใหม่มากนะ ถือว่ายังสะอาดนะครับ เห็นขายถูกๆนะฮะไม่ใช่ว่ารถสภาพโทรมๆนะลูกค้าดูนะเดิมหมดนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะ น้ำมันล้วนนะฮะพลาสติกต่างๆเลยไม่มีรอยเลยนะฮะแต่เข็บข้างเดิมหมดนะฮะ นะครับ พวกยางกันกระแทกกันฝุ่นเนี่ยยังอยู่ครบยังไม่มีเปื่อยไม่มีขาดนะฮะ พลาสติกหลังมีร่องรอยบ้างนะฮะเนี่ยฮะ เล็กๆน้อยๆเจ้าของอาจจะเอากล่องอะไรมาวางแล้วก็โดนถลอกบ้างนะครับถือว่าไม่เยอะนะไม่น่าเกลียดนะครับ โดยรวมยังสวยนะครับ นะฮะประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเอี่ยมเลยนะครับเป๊ะเลยนะฮะ ถือว่าไร้ร่องรอยนะครับ นะฮะ นะครับเบาะหลังนี่คือเหมือนที่ผมแจ้งไปสภาพคือใหม่มากครับ นะฮะ ราคานี้นี่หายากนะลูกค้าไม่มีแน่นอนนะผมแจ้งก่อนนะครับลูกค้าท่านไหนได้ไปถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ นะครับ นะฮะมีตำหนิแผงประตูตรงนี้ครับ เหมือนยางตรงนี้มันจะลอกเนี่ยฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำให้นะผมปล่อยธรรมชาติเลยนะ ลูกค้าไปเก็บงานเอาเองนะฮะ นะให้ช่างเขาติดกาวให้นะฮะอาจจะเสียตังค์อีกร้อยสองร้อยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาทำให้นะฮะ ปล่อยสภาพนี้เลยนะครับ คอนโซลสวยกริบเลยนะฮะไม่มีด่างไม่มีลอกนะครับ นะฮะ นะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยพร้อมใช้งานนะครับเบาะข้างใหม่มากนะครับ เบาะข้างถือว่ายังใหม่มากเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เปิดฝากระโปรงนะครับนี่ห้องเครื่องดูนะสมบูรณ์นะลูกค้า เห็นเห็นเป็นรถที่หลายปีแล้วว่ารถไม่สวยนะครับห้องเครื่องสมบูรณ์นะห้องเครื่องนี้ไม่ได้ล้างนะฮะห้องเครื่องเดิมชุดพลาสติกต่างๆแก้มข้างเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ นะฮะเห็นขายถูกๆนี่เครื่องฟิตปังเลยนะครับ เครื่องฟิตปังแล้วก็ขับดีมากครับ คือเครื่องฟิตมากลูกค้าเนี่ยเครื่องเดินเรียบมากครับ เกียร์ไม่มีกระชากแม้แต่นิดเดียวนะฮะรถพร้อมใช้งานสภาพสมบูรณ์น้ำไม่มีดันนะครับน้ำไม่เคยแห้งนะสภาพเดิมหมดนะลูกค้าซื้อไปไปใช้งานด้วยนะฮะ นะครับ นะฮะขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะขอบคุณจากหัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะมีรถดีๆใหม่ๆสวยๆมาอัปเดตให้เห็นอยู่ตลอดนะฮะขอบคุณครับ